ผมชอบคุณนะ
นี่คุณตั้งใจแค่ฉันมาถ่ายคอนเทนต์ให้จริงๆเหรอคะ
สารภาพก็ได้ ผมรู้มาว่าคุณชอบทำอาหารกินเองอะแต่ว่าคุณทำเป็นแค่กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา
นี่คุณไปคุยกับเพลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ ผมแค่อยากให้คุณทานอาหารได้หลาย ๆ อย่างอะแล้วถ้าคุณทำอาหารกินเองอยู่แล้ว ผมก็เลยว่าจะสอนสูตรให้คุณทำกินเองที่บ้านได้ คุณจะได้มีช้อยเมนูเยอะๆไง ดีไหม หั่นไม่ต้องเป๊ะมาก ให้ใกล้เคียงกันก็พอ คลุกแป้งบางๆ แล้วเอาไปทอดไฟกลาง ส่วนซอส รสชาติต้องไม่หนักจนกลบรสเต้าหู้ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ซุปมิโซะ เราใส่สาหร่ายกับเต้าหู้ลงไปแล้ว แล้วก็เอามิโซะละลายเติมลงไป อีกสักนิดนึง โอเค แล้วก็คนเลย อืม ใจเย็นๆ ค่อยๆคน อารมณ์เหมือนละลายน้ำผึ้งในชาร้อน ค่อยๆให้ละลาย แล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อ
อืม
อืมพอละร้อน สรา ผมชอบคุณนะผมขอโทษ ที่พูดไปโดยไม่ได้คิดว่าคุณจะรู้สึกยังไงอะแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องบอกคุณ
ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าฉันยังมีเรื่องที่ปิดบังคุณอยู่ แล้วทำไมคุณยัง
ผมไม่รู้นะว่าเป้าหมายคุณคืออะไรอะแต่ผมก็ไม่ได้สนด้วย ผมว่าคนเราถ้าอยากอยู่ด้วยกันจริงๆอะมันก็ต้องเรียนรู้กันไปอะ
แล้วถ้าเรื่องที่ฉันปิดบังคุณอยู่แล้วจริงๆแล้วคุณรับไม่ได้ล่ะ
คุณรู้ได้ไงว่าผมจะรับไม่ได้ คุณไม่ต้องรีบตอบผมก็ได้นะ แค่คุณรับฟังความรู้สึกจากผม แค่นี้มันก็มีค่ามากแล้ว
คุณบอกว่า ถ้าจะทำซุปมิโซะต้องใจเย็นๆใช่ไหมคะ
อืม
ถ้างั้นก็ค่อยๆคนไปก็แล้วกันค่ะ
อืม
จิตสะกดแค้น ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย